เรื่องสั้นจบในตอน เรื่องเจ้าสาวสายด่วน แต่งเรื่องและให้เสียงโดย Anutta แมท ฉันรักคุณนะคะ แต่ว่า สาวสวยที่อยู่ในอ้อมแขนของแมท เอ่ยขึ้นมาด้วยน้ำเสียงที่มั่นคงหลังจากที่ได้เอ่ยคำว่ารักออกมาแล้ว แต่ว่าอะไร คุณมีอะไรจะบอกผมเหรอซิดนีย์ เขาเร่งเร้า คนรักที่อยู่ในชุดวันเกิดซึ่งอยู่ในอ้อมกอดของเขา คุณอย่าโกรธฉันนะคะ เธอมีสีหน้าเศร้าหมองลงอย่างเห็นทันตา ก่อนจะค่อยๆลุกขึ้นนั่งและดึงเอาผ้าห่มมาคลุมตัวเองเอาไว้ เขาลุกขึ้นนั่งด้วยเช่นกันและพยายามจะสบตาเธอ เพื่อตามหาความจริงที่เธอกำลังจะพูดมันออกมา ฉันขอโทษค่ะ แต่ฉันมีคู่หมั้นอยู่แล้ว เขาเป็นลูกชายของเพื่อนของคุณพ่อของฉันเองค่ะ พ่อจัดการให้เรามั่นหมายกันก่อนที่ฉันจะมีประจำเดือนเสียอีก เธอเล่าออกมาพร้อมกับสีหน้าอันจริงจัง ทำเอาแมทถึงกับยิ้มอย่างไม่อยากจะเชื่อ ไม่จริงหรอก คุณก็รู้นี่ นี่มันยุคไหนกันแล้ว เชื่อเถอะว่าเขาพยายามทำให้เหมือนมันเป็นเรื่องโจ๊ก แต่สีหน้าท่าทางของเธอมันมองไม่ออกเลยว่าเธอกำลังล้อเล่น ฉันพูดจริงๆนะคะแมท พ่อเคยล้มเหลว และเพื่อนของพ่อยื่นมือเข้ามาช่วยพยุงธุรกิจของพ่อ พ่อจึงยอมตกลงใจจะยกลูกสาวคนโตให้มั่นหมายกับลูกชายของเพื่อนคนนี้ และเป็นฉันเองค่ะแมท ฉันคือลูกสาวคนโต ฉันเลี่ยงไม่ได้ ชายหนุ่มผมทองทำหน้าไม่ถูก พลอยพิมพ์เองก็เช่นกัน เธอหวังอยากจะหลับแล้วฝันไปว่าเรื่องมั่นนั้นเป็นเรื่องที่มโนขึ้นเอง ทว่ากี่ครั้งที่ได้เจอกับพ่อท่านก็คอยจะย้ำเตือนเธออยู่เสมอว่าภูตะวันยังคงรอให้เธอเรียนจบเพื่อจะได้กลับไปเข้าพิธีสมรสกับเขา แต่เป็นตัวของพลอยพิมพ์เองที่ไม่ยอมกลับไป เธอมาเที่ยวที่ออสเตรเลีย จนได้มาเจอกับแมทที่ซิดนีย์ เขาน่ารักมาก เพราะวันนั้นเหมือนฟ้าไม่ได้เป็นใจอะไรกับเธอเลย กระโปรงที่เธอสวมอยู่เกิดไปเกี่ยวกับกิ่งไม้จนมันขาด เธออายผู้คนมาก เพราะมันขาดจนเห็นชั้นในของเธอ แต่อยู่ๆกลับมีผู้ชายน้ำใจงาม ยอมถอดเสื้อคลุมของเขาออก เพื่อที่จะได้นำมาปกปิดส่วนที่กระโปรงมันขาด แล้วผูกช่วงแขนกับเอวบางของเธอให้ หญิงสาวจึงประทับใจในการกระทำของเขา แมททำธุรกิจอยู่ที่ซิดนีย์ และเขาอาสาพาเธอเที่ยว เมื่อรู้ว่าเธอมาเที่ยวอยู่คนเดียว และทั้งสองก็เข้ากันได้ดี จนเธอลืมไปแล้วว่าเธอไม่ใช่หญิงสาว ที่จะมีความรักกับใครอื่นได้นอกจากภูตะวัน สัปดาห์ที่แสนมีความสุขกับความสุภาพบุรุษของแมท มันทำให้เธอหลงลืม ว่าเธอเคยเป็นใคร และตักตวงเอาความสุขในช่วงที่ได้อยู่กับเขา จนกระทั่งเข้าสัปดาห์ที่สองนี้ พ่อโทรศัพท์มาเตือนกับเธอว่าเธอต้องกลับมาเข้าพิธีแต่งงานกับภูตะวันตามสัญญา และนั่นมันทำให้พลอยพิมพ์จำเป็นต้องตื่นจากความฝัน อย่างปัจจุบันทันด่วน เขาส่ายหน้าไปมาอย่างไม่อยากจะเชื่อ ผมเอง ผมจะเป็นคนไปพูดกับคุณพ่อของคุณเอง เขาเองก็ไม่ยอมเช่นกัน และมันทำให้พลอยพิมพ์ตกใจมาก ไม่ได้นะคะแมท ฉันจะพูดกับพ่อเอง หรือไม่ ฉันอาจจะต้องไปขอพบกับพี่ภู บางทีเขาอาจจะยอมเข้าใจฉันบ้างก็ได้ เขายังคงขมวดคิ้วนิ่วหน้า แล้วถ้าไอ้หมอนั่นมันไม่ยอมล่ะ คำคำนั้นทำให้เธอถึงกับอ้ำอึ้งไปเช่นเดียวกัน แมทประคองแก้มนวลด้วยสองมือของเขา ผมไม่ยอมนะ ซิดนีย์ ผมรักคุณ ผมจะไม่ยอมเสียคนที่ผมรักให้กับใครทั้งนั้น และเพราะเป็นแบบนี้ เธอเองก็ชักจะเริ่มหวาดกลัวมาก เพราะพ่อของเธอเคร่งครัดในเรื่องนี้มาก และท่านหัวดื้อชนิดชนฝาจนแทบไม่ยอมฟังใครเลย พลอยพิมพ์ขยับตัวขึ้นมานั่งบนตักของคนรัก และจูบเขาอย่างดุจดื่ม มันเต็มไปด้วยความรักที่แน่นคับอกของเธอ คุณต้องให้เวลาฉันค่ะแมท คุณต้องเชื่อฉัน ได้โปรด เขาแทบไม่อยากจะเชื่อคำพูดของเธอเลยแม้แต่น้อย แต่บางครั้งบางที เขาเองก็เป็นคนหัวดื้อ หลายครั้งหลายหนที่เธอพูดเขายังจำเป็นต้องฟังเธอ ราวกับคำพูดของเธอมีมนต์สะกดให้เขาฟัง นะคะ คุณรอฉันนะคะแมท เธออ้อนวอน พร้อมกับจูบเขาไปด้วย ในที่สุดเขาก็ยอมตามใจ หลังจากเห็นว่าคนรักยอมตามใจแล้ว เธอจึงมอบจูบที่ร้อนเร่า และบทรักบทพิศวาสที่แสนเร่าร้อน แมทรักเธอทั้งหัวใจ ชนิดที่ว่าเขาไม่เคยรักใครมาก่อน คนนี้แหละ คนที่เขาอยากจะลืมตาตื่นมาพบกับเธอทุกๆเช้า คนที่เขาจะไว้วางใจและคุยกับเธอได้ในทุกๆเรื่อง หญิงสาวที่เขาพร้อมแล้ว ที่จะมอบทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้ในอ้อมกอดของเธอ แมทเป็นคนไปส่งเธอที่สนามบิน จูบลา และสิ่งที่ไม่ลืมคือการสัญญาว่าเธอจะต้องกลับมาแต่งงานกับเขาให้จงได้ แมทยกมือทาบอก รู้สึกใจสั่นหวิว และรู้สึกกลัวอยู่ลึกๆ ว่าการจากลาในครั้งนี้ เขาอาจไม่ได้หัวใจที่เปี่ยมไปด้วยรักกลับคืนมา กลับมาสักที พี่ธรรมอาแขนรอลูกสาวคนโตเอาไว้ในอ้อมแขน พลอยพิมพ์รีบโผล่เข้ากอดบิดาทันที พร้อมกับหอมแก้มพ่อด้วยความคิดถึง ก่อนจะยกมือพนมกราบแทบอก แล้วก้มลงกราบแทบเท้าบิดาที่แสนมีพระคุณต่อเธอ สิ่งนี้ได้ถูกปลูกฝังมานาน ตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายคอยพร่ำสอน แม้ว่าเธอจะไปเรียนถึงเมืองนอกเมืองนา วัฒนธรรมเปลี่ยนไปแต่หัวใจกตัญญูรู้คุณไม่มีวันเปลี่ยนแปลง ครอบครัวของพลอยพิมพ์ต้อนรับการกลับมาของลูกสาวคนโตเป็นอย่างดี บรรดาแม่บ้านต่างทำอาหารมาเลี้ยงดูปูเสื่ออย่างอิ่มหนำ ตอนนี้พลอยพิมพ์จึงยังไม่กล้าเอ่ยปากพูดเรื่องที่เธอกำลังกังวล มันควรจะมีความสุขแต่ใครๆก็ดูออกว่าตอนนี้พลอยพิมพ์เหมือนไม่ได้สนุกไปกับใครเลย หลังจากวันนั้นพลอยพิมพ์ก็เริ่มขั้นตอนแรกของเธอ เมื่อพูดเมื่อเจรจากับพ่อแล้วเห็นท่าว่าจะไม่สำเร็จจึงหันไปหาอีกคนหนึ่ง ภูตะวัน เป็นนักธุรกิจ เขาพอรู้ว่าคู่หมั้น เมื่อรู้ว่าคู่หมั้นมารอเข้าพบจึงรีบเคลียร์งานและเปิดประตูต้อนรับเธอเป็นอย่างดี น้องพลอย ภูตะวัน หนุ่มรูปร่างภูมิฐานหน้าอ่อนแต่สุภาพลงทุนเดินมาเปิดประตูต้อนรับคู่หมั้นทันที พลอยพิมพ์ก้าวเข้าไปในห้องทำงานของเขา พิจารณากันและกัน เพราะไม่ได้เจอกันมานาน ก่อนที่พลอยพิมพ์จะเป็นฝ่ายสวัสดีเขาเพราะอ่อนวัยกว่า ชายหนุ่มยกมือรับไหว้ รอยยิ้มระบายไปเต็มหน้า ยินดีที่ได้พบนะจ๊ะ ค่ะ ยินดีที่ได้พบเช่นกัน พอบอกไปแล้ว เขาก็ละออกไปเพื่อสั่งเครื่องดื่มกับผู้ช่วย ก่อนจะเชิญให้พลอยพิมพ์เข้ามานั่งในโซนห้องรับแขก ซึ่งอยู่ในห้องทำงานของเขานั่นเอง พลอยมารบกวนพี่ภูหรือเปล่าคะ เขาลงนั่งฝั่งตรงข้ามกับเธอ ใบหน้าของเขายังคงเปื้อนยิ้ม และเพ่งพิศใบหน้าเนียนใสที่ถูกตาต้องใจเขาที่สุด ไม่เลยจ้ะ พี่มีเรื่องอยากจะคุยกับน้องพลอยอยู่เหมือนกัน คำบอกเล่าของภูตะวันทำให้เธอรู้สึกแปลกใจ จึงเอียงคอและเอ่ยถาม พลอยก็มีเรื่องอยากจะคุยกับพี่ภูเหมือนกันค่ะ ว่าแต่พี่ภูมีเรื่องอะไรจะคุยกับพลอยหรือคะ พอพูดมาถึงตอนนี้ สีหน้าของเขาก็ดูจริงจังมากขึ้น จนพลอยพิมพ์เกิดอาการไม่สบายใจ เรื่องสำคัญมากเลยล่ะพลอย และพี่ก็ต้องการความช่วยเหลือจากพลอยด้วย พลอยพิมพ์ไม่เข้าใจแต่ยังรู้สึกหวาดหวั่น เรื่องอะไรกันแน่ล่ะคะ ช่วยบอกพลอยให้หายข้อสงสัยจะได้ไหม เพราะพลอยเองก็มีเรื่องสำคัญจะต้องคุยกับพี่ภูเหมือนกันค่ะ ทั้งคู่หยุดพูดเพราะมีน้ำเข้ามาเสิร์ฟ ทว่าหลังจากที่แม่บ้านและผู้ช่วยสาวออกไปแล้ว ภูตะวันก็เอ่ยออกมา พี่มีความจำเป็นจะต้องเลื่อนงานแต่งงานของเราให้เร็วขึ้นเป็นเดือนหน้า เมื่อภูตะวันพูดคำนั้นเสร็จ ดวงตากลมโตก็ถึงกับเปิดกว้าง อะไรนะคะพี่ภู เดือนหน้า ภูตะวันพยักหน้า มันแค่สองสัปดาห์เองนะคะ แล้วเราจะเตรียมการทันได้อย่างไร ที่เธอถามเพราะต้องการยืดเวลาเพียงเท่านั้น แต่ภูตะวันกลับไขข้อข้องใจให้เธอทันที พี่ตระเตรียมทุกอย่างเอาไว้หมดแล้วล่ะจ้ะ จะมีก็แค่เจ้าสาวของพี่นี่แหละ ที่พี่จำเป็นจะต้องบอก และตอนนี้พี่ก็ทำไปแล้วหนึ่งขั้นตอน ว่าแต่น้องพลอยล่ะจ๊ะ มีอะไรจะบอกพี่หรือเปล่า ภูตะวันถามด้วยความสงสัย ว่าแต่ว่า แล้วเธอจะเริ่มพูดเรื่องของเธอกับแมทว่าอย่างไรดีล่ะ เออ คือ เธอถอนหายใจเพราะมันดูท้อแท้มากๆ แม้แต่ไหล่ของเธอยังคงงองุ้ม ทั้งที่ในเวลาปกติแล้ว เธอจะระมัดระวังเรื่องบุคลิกภาพของตนเองมากถึงมากที่สุด แต่ตอนนี้เธอกลับไม่สามารถปิดบังอะไรได้เลย เกิดอะไรขึ้น เมื่อคำถามนี้เกิดขึ้น เธอก็ไม่มีอะไรจะต้องปิดบังเขาอีกต่อไปแล้ว สองสัปดาห์ต่อมา คนที่ชักจะอดทนไม่ไหว ก็ชักอยากจะมาหาหญิงคนรัก เพราะทนคิดถึงไม่ไหวแล้ว ตลอดเวลาที่ผ่านมา แมทได้ติดต่อและพูดคุยกับพลอยพิมพ์ตลอดมา แต่เธอก็ยังแลดูมีความสุขดี เขาเอ่ยถามเธอว่าเธอได้พูดคุยเรื่องแต่งงานกับคู่หมั้นบ้างหรือไม่ แต่เธอกลับบอกกับเขาไปแล้ว ว่าเธอได้แจ้งให้ภูตะวันทราบแล้วและเขาก็ยอมยุติการแต่งงานในครั้งนี้ ดูเหมือนอะไรอะไรมันก็ง่ายดายไปหมดทุกอย่าง ตอนนี้ทุกอย่างกำลังเป็นไปในทางที่ดี แมทได้ซื้อตั๋วชั้นธุรกิจเพื่อตรงดิ่งมาหาหญิงคนรัก มันเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์สำหรับเขา เพราะการมาประเทศไทยครั้งนี้ของเขามาเพื่อเซอร์ไพรส์พลอยพิมพ์ เธอไม่เคยบอกหรอกว่าเธออยู่ที่ไหน แต่มันจะไปยากเย็นอะไร ก็ในเมื่อเขาได้ผูกสัญญาณกับแอปพลิเคชันในโทรศัพท์มือถือของเขาอยู่แล้ว เย็นมากแล้วเกือบจะค่ำตอนที่เขามาถึง รถก็ติดมากกว่า ก่อนที่เขาจะเดินทางมาถึงโรงแรมที่เขาได้จองเอาไว้ล่วงหน้า เวลานี้เป็นเวลาสามทุ่มแล้ว แมทใช้เวลาส่วนตัวไปมากโขก่อนจะเริ่มเปิดสัญญาณโทรศัพท์มือถือ เพื่อเช็คดูว่าตอนนี้ซิดนีย์ยอดรักของเขาอยู่ที่ไหน แต่เมื่อได้เห็นพิกัดที่เขาได้ตามหา ก็ทำให้ได้รู้สึกแปลกใจ เพราะเธออยู่ที่นี่ในบริเวณโรงแรมนี้ อาการง่วงงุนหายเป็นปลิดทิ้ง เธอมาทำอะไรที่โรงแรมนี้กันหนอ ด้วยความอยากรู้จึงเดินตามหาสัญญาณโดยไม่ทันได้ถามสุดที่รัก ใกล้แล้วมันใกล้เข้ามาทุกที อ้าว ที่นี่มีงานเลี้ยงด้วย มีแต่คนแต่งตัวสวยๆงามๆ นี่มันงานแต่งงานนี่นา เขามองเข้าไปด้านใน มีเจ้าบ่าวพอให้เห็น เขาเป็นชายหนุ่ม รูปร่างภูมิฐานหน้าตาดี แต่ทว่าแมทกลับไม่เห็นเจ้าสาว จนกระทั่งเขาได้หันไปเห็นรูปคู่ของเจ้าบ่าวเจ้าสาวที่ติดอยู่หน้างาน เพียงเท่านั้น แมทก็ได้แต่ตกตะลึงทำอะไรไม่ถูก น่าละว่าเขาเห็นเจ้าบ่าวไปแล้ว ใช่ นั่นคือคนเดียวกันแน่ แต่ทำไมหนอ เจ้าสาวช่างดูคุ้นเคยจนเขายืนทื่อราวกับโดนสะกด นั่นคือซิดนีย์ของเขา ใช่แน่ๆ ไม่ผิดตัวแน่ๆ อยู่ๆเจ้าบ่าวก็เดินเข้าไปข้างใน ขณะที่เขารีบหยิบโทรศัพท์ออกมาเพื่อโทรหาพลอยพิมพ์ เธอกลับไม่ยอมรับโทรศัพท์ของเขาเลย แล้วมันเกิดอะไรขึ้น แมทชักจะอยู่ไม่สุข เขาแทบจะเป็นบ้าคลั่งตายอยู่แล้ว จู่ๆประตูบานใหญ่นั่นก็ปิดลง แล้วเขาก็ได้เห็นเจ้าสาวยืนรออยู่หน้าประตูกับชายสูงวัย ซึ่งใส่สูทคนหนึ่ง เขาจำได้นั่นพี่ธรรมพ่อของเธอ แมททิ้งโทรศัพท์มือถืออยู่ข้างกาย ปล่อยให้โทรศัพท์โทรออกโดยไม่กดวางสาย ทั้งๆที่กำลังมีคนรับและส่งเสียงตอบรับกลับมา เพื่อที่เขาจะได้เห็นหน้าเจ้าสาวในผ้าคลุมบางเบาสีขาว ผ้าคลุมผืนนั้นบางจนเห็นเค้าโครงใบหน้า ที่เขามั่นใจว่านั่นคือพลอยพิมพ์ไม่ผิดตัวแน่ๆ วูบหนึ่งที่เธอหันมามองเขาเหมือนหวาดระแวง ที่รู้สึกได้ว่ามีคนเข้ามาใกล้จนเกินไป ทว่าเมื่อเวลาผ่านไปเมื่อเธอเห็นใบหน้าของเขาแล้ว กลับไม่มีท่าทางตกใจเลยแม้แต่น้อย กลับกัน เธอกลับมองเขาอย่างกับคนไม่รู้จัก ซิดนีย์ เธอคือผู้หญิงใจร้าย เธอหลอกลวงเขา ทั้งหมดคือเรื่องหลอกลวง เธอบอกว่าเธอกำลังเคลียร์ปัญหา และเธอก็เคลียร์จบแล้วนี่ แต่เธอกลับเข้ามาอยู่ในงานแต่งงาน และเธอก็สวมชุดเจ้าสาว มันเลวร้ายมาก หัวใจของชายหนุ่มราวกับถูกบีบ ประตูถูกเปิดออกช้าๆ และพ่อกับลูกก็ค่อยๆพากันเดินเข้าไปในงาน สปอตไลท์สาดส่องมาที่ทั้งคู่ นั่นไงเจ้าบ่าวที่แท้จริงของเธอกำลังยืนรออยู่บนเวทีนั่น แล้วแกล่ะเป็นใคร โอ๊ย เจ็บ เจ็บอย่างกับมีใครเอาเหล็กแหลมมาเสียบแทงเข้าไปในหัวใจของเขา ใครกันล่ะที่ถือเหล็กแหลมในมือถ้าไม่ใช่เธอ ซิดนีย์ ไม่ใช่สิ เธอคือนางวันทองพลอยพิมพ์ เธอโกหกเขาอย่างร้ายกาจที่สุด แมท อย่า อย่ามาเรียก ฉันไม่มีวันเชื่อใจผู้หญิงกลับกลอกอย่างเธอ แมท ที่รัก คราวนี้หนุ่มผมทองเงยหน้าขึ้น เมื่อมีมือมาจับมือของเขาแล้วเขย่า และเพราะเอฟเฟกต์ในความเจ็บมันทำให้เขาถึงกับสะบัดมือออกทันที แมท เกิดอะไรขึ้น คุณมาที่นี่แล้วทำไมไม่บอกฉันล่ะคะ เขาตาแดงๆ สมองเต็มไปด้วยความโกรธและความแค้นแน่นอยู่เต็มอก ก่อนจะหันไปมองสาวในชุดสีแดง ฮะ แดง สีแดงอย่างนั้นหรือ เขาขมวดคิ้ว มองคนรักที่อยู่ในเดรสสีแดงไม่ใช่เดรสขาวที่เพิ่งเดินเข้าไปในงาน คราวนี้แมทถึงกับอ้าปากค้าง กำลังอ้ำอึ้ง ตามองเธอแล้วมองเข้าไปข้างใน เห็นเจ้าสาวชุดสีขาวยืนอยู่ข้างเจ้าบ่าวบนเวทีที่แสนอลังการ ซิดนีย์ เธอยิ้มหวาน ฉันเองค่ะแมท เขาชี้ไปที่เจ้าสาว ท่าทางของเขาตลกน่าดู เธอหัวเราะน่ารัก กระโดดกอดคอเขาและจูบแก้มเขาจนสีของลิปสติกติดแก้มของเขา นั่นพิมมาดาค่ะ เป็นน้องสาวฝาแฝดของฉันเอง พี่ภูเพิ่งจะสารภาพว่าเขารักน้องสาวของฉัน แล้วก็พลาดทำน้องสาวของฉันท้องน่ะสิคะ ก็เลยต้องรีบแต่งงานนะคะ เธอเล่าให้ฟังง่ายๆ เสียงดังฟังชัด เพราะตลอดเวลาที่ผ่านมา เธอจำเป็นต้องจัดงานให้กับน้องสาว เพราะพิมมาดาแพ้ท้องหนักมาก อีกอย่างเธอกับน้องก็หน้าเหมือนกันมากจนมีคนจำสลับกันบ่อยๆ เล่นเอาคนที่คบกับเธอได้ไม่นานถึงกับมึนตึบ หลังจากจบงานแต่งงานที่แสนเหน็ดเหนื่อย พลอยพิมพ์ก็ค้างกับเขาที่ห้องพัก เพราะเธอนอนที่นี่อยู่แล้ว และทั้งสองก็เริ่มเปิดฟอร์บนเตียงของเขานั่นแหละ เพื่อร่วมรักกันด้วยความคิดถึง จบเกมรักหญิงสาวจึงหมดแรงเพราะเป็นแม่งานแทนน้องสาว เรื่องราวของทั้งคู่ถูกเปิดเผย พี่ธรรมชื่นชมว่าที่ลูกเขยชาวต่างชาติ เพราะเขาค่อนข้างจะมีชื่อเสียงในออสเตรเลีย และพร้อมจะจัดงานแต่งงานงานที่สองให้กับลูกสาวคนโต ส่วนเรื่องราวของคู่หมั้นก็จบลงได้ด้วยดีด้วยการสลับคู่ และพลอยพิมพ์ก็ได้อยู่กับคนที่รัก และได้จับมือกันเดินไปตลอดรอดฝั่ง จนกว่าความตายจะมาพรากทั้งคู่ออกจากกัน จบแล้วนะคะ เจ้าสาวสายด่วนเนาะ ผิดพลาดประการใดตาขออภัยนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตามติดตามแล้วตาฝากกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาด ในเรื่องต่อไปของตานะคะ ขอบคุณอีกครั้งในการชมผู้สนับสนุนให้ตานะคะ ช่วยหน่อยก็แล้วกันเนาะ ตาจะได้มีรายได้ เพื่อที่จะไปเอายาให้พ่อเพื่อที่จะค้ำชูครอบครัวของเราเนาะ ก็ ขอบคุณล่วงหน้าก็แล้วกันค่ะ อะไรล่ะเนี่ย โอเค เอาเป็นว่าตาขอบคุณนะคะ ผิดพลาดประการไหนก็กราบขออภัยด้วยนะคะ รักนะคะ บุญรักษาสวัสดีค่ะ